สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทย ของ อาจารย์ฉลองเนาะพี่น้องเนาะ16 เมษายนของเพิ่นเขาตะเลกวิ่งได้อพี่น้อง0กับ5เพิ่นเน้น0พี่น้องมาเข้าตัวร่องคือ5เพราะว่าเลขล่างมันออก58เอ้ย85เพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่0กับ5เลขวิ่งเข้าหาพี่น้องแต่ว่าจับคู่ว่าเขา เอามาตามกันต่อพี่น้อง งวดวันที่2 พฤษภาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่2 พฤษภาคม 2568มันก็ได้เตรียมท้ายตอนนี้พี่น้อง เดี๋ยว รัฐบาลไทย เพราะว่าของอาจารย์ฉลองเพิ่นส่งมาให้ทั้งลาว ทั้งเลขไทยนะพี่น้องต้องเขียนรัฐบาลไทยนำ วันที่2 68 วิ่งบนล่างเอ้ยวิ่งบน วิ่งบน วิ่งบน2 2กับ7เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบน2กับ7เพิ่นเน้นที่7เอาออก2 7ล่ะ2กับ7เน้นที่7ส่วนจับคู่ ส่วนจับคู่ที่เป็น7 9 7 9 7 8 2 9แล้วก็28มี4คู่พี่น้อง บนนี่คือมี4คู่ เน้นที่79 29 4คู่เด้อพี่น้องเด้อ มี4คู่ บาดในส่วนเลข3ตัวก็สิมี4คู่ เลข3ตัวก็สิมี4คู่479 4 7 9 6 2 9 6 2 9 9 2 8 9 2 8 5 7 8 5 7 8เลข3ตัวที่มีอยู่4คู่พี่น้อง ที่มีอยู่4คู่ ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง8โอ้ออก85เลยมา8 8ยัง ล่างวิ่ง8บน7ล่าง8 68 18เอา28คือตรงกันตัวเดียวกันกับบน บนก็28ล่างก็28อาจารย์เพิ่นเน้นเม็ดเดียวพี่น้อง68เน้น68คู่เดียว มาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ออก85แล้วคิดมา68ก็เป็นไปได้ เขียนชื่อเสียงเรียงนามขึ้นพี่น้องเริ่ม เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ รัฐบาลไทยของอาจารย์ฉลอง2 พฤษภานี่ บนนี่วิ่ง2กับ7เพิ่นเน้น7ล่อง2ส่วนจับคู่นี่ก็แค่4คู่นึงนะพี่น้องบนนี่ 79 78แล้วก็29 28เพิ่นเน้น79กับ29เด้อพี่น้อง ส่วนเลข3ตัวมีอยู่4คู่479 629 928 578พี่น้อง ล่างวิ่ง8 68 18 28เพิ่นเน้นที่68เม็ดเดียวโคโลได้อพี่น้องล่าง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมถ้ามักขจัดตะขัดกระพานได้อพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กัน นี่ลายมือของเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นเขียนบอกเลยว่ารัฐบาลไทย เห็นบ่2 พฤษภานะ ส่วนตัวเน้นบนนะคือ7929ล่างก็คือเน้น68เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมานรวยๆเฮงๆปังๆกัน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม